ชื่อนางสาววาสนาหอมหวนนะคะทำงานอยู่ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาระดับ ชำนาญการค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้รับเลือกให้เป็นคนดีสีเหลืองทองค่ะ ก็ในการทำงานก็จะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสนะคะ แล้วก็ตรงไปตรงมาค่ะ เชื่อว่า เจ้าหน้าที่ทุกคนหรือไม่ก็อาจารย์ด้วย ก็ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสอยู่แล้วค่ะ ให้คำแนะนำนะคะอย่างแรกแล้วก็บอกขั้นตอนการปฏิบัติว่านักศึกษาควรที่จะทำอย่างไรบ้าง ก็คือทำตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ในแต่ละกระบวนการค่ะ ถ้านักศึกษา ดำเนินการผิดเราก็ชี้แจงว่านักศึกษาควรที่จะปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของมหาลัยอะค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นส่วนน้อยนะคะที่บุคลากรที่จะทำผิด แต่ถ้าเกิดว่า เขาทำผิดแล้วเราก็ให้โอกาสเขาเราก็ เหมือนชี้แนะแล้วก็ให้ในสิ่งที่ถูกต้องกับเขาอะค่ะ ถ้าพบเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็แจ้งในส่วนงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะให้เขา ช่วยดำเนินการให้ถูกต้องอะค่ะ ทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็โปร่งใสในการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องค่ะ